สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางร้านของเรานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูการแปลงโฉมรถเด้อวันนี้พ่อค้าว่างนะคะ พ่อค้ากระจุกกระจุยไม่ว่าจะเป็น เปลี่ยนเบาะ เปลี่ยนล้อนะคะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยนโช้คนะคะ ที่ร้านเราทำเองนะคะ ทำเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นเวฟร้อยยี่ห้าค่ะ เวฟร้อยยี่ห้า ปี ปีไหนนะพ่อห้าหนึ่งไหม ปีห้าหนึ่ง พิมพ์นิยมนะคะ พิมพ์นิยมนะคะ ตัวนี้หายากนะ สตาร์ทมือนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวแม่ค้าจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าทำเสร็จแล้วจะเป็นหน้าตาเช่นไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทักทายกันคร่าวๆก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไล่รายละเอียดเองทุกขั้นตอนนะคะ โดยช่างประจำพ่อค้าของเราเองนะคะ อ่ะพ่อค้าบอกว่าไม่ต้องถ่ายรูปพ่อค้าได้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาค่อยมาทักทายกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวให้ชมคร่าวๆนะคะ รถทางร้านเรานะคะ ณ ตอนนี้นะคะ ที่มีขายอยู่นะ เป็นประมาณนี้ค่ะ นะคะ ออโต้เวฟ เอ็ม เอ็ก ประมาณนี้ค่ะ ขายขายแม้กระทั่งสกายแลบหน้าบ้านเราก็ขายเช่นกันค่ะ โอเค ส่วนนี้ยังไม่ขายนะคะ ค่ะ จบคลิปนี้ก่อนทักทายค่ะ พอดีไม่ได้อัพคลิปนานแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ